ลืมเปิดกล้องโทษทีจั่วหนึ่งแล้ว ไม่มีเทคผ่าน
จั่ว ไอ้จั่วพี่ชิวอ๋อ7,000เจอเข้า
ปล่อยเลย
น่าจะเข้าไม่เข้าผ่านแล้ว
สบายกูแหละ ฮึบลง ไม่ใช่เทคดีกว่าไม่มีอะไรให้ทิ้ง ตี
เอ้ยเดี๋ยวพี่มันครับเปิดอยู่ดีอะ
บังคับเหรอ
มันลงมันดูท็อปมันดูเลยอะมันไม่
อ๋อ
แต่เลือกไม่หยิบได้
ไม่ได้เลือกอยู่ดี <laughs> ไม่เจอสักตัวสัตว์
ไอ้ตัวนี้ลงมามันบังคับเปิดตลอด
โอเคอ่ะตี
เข้าเลย
นึกว่าแบบไม่ดูก็ได้ไงฟอนต์
อุ้ย
15,000
ฟอนต์หมื่นอะฟอนต์เราอ่อนกว่าเขา
พันเทิร์น
ฟอนต์ของเรามันไม่เท่ากัน อะไร
เอ้ยเยอะเว้ย
สักหน่อยนะ 9,000 เวนนะ ตกทีก็รอดแล้ว
ต้องเลือกจังหวะการนิดนึงไอเฮียไม่ออก
9,000
ปล่อยก่อนแล้วกัน
ถ้าเราฝั่งนี้ หิวทำไมวะ จะหนีสักหน่อยโอ้19แวนกดเทคไม่ได้ด้วย
การก่อนแล้วกันเดี๋ยวแดมไหลเกิน
ผ่านเลย
ก็เธอเริ่มเทิร์นจัวจัวแล้วก็ไรท์
อะไรวะ มาแล้วโดน
แอ็กเซล จัวหนึ่ง
เฮเฮ
ไม่มีตัวเล่นนะดิ ปัญหา อ่ะทันตบัตหนึ่งทิ้งมือ มีแค่3ได เท่านี้แหละไปเลย
ปล่อยเลย
1 2ได้แล้วเว้ย ดูซิว่ากูจะรอดไปถึงเทิร์นหน้าไหม อ่ะบวก 15,000อ่ะตีแวนดีกว่า
โอ้ยแรงเกินไม่ กำลังจั่ว
<laughs> ผ่าน
แล้วเธอจั่ว เคลียร์รอ จั่วหนึ่งให้เซลแล้วก็สกิลเปิด5เจอตัวพอดีเลย เป็นเกรด3ได้โดดฟรี เอ้ยมือแบบนี้ทำไม นะ
ในแม่ดอมเล่นยากกูถึงได้ไม่เล่นเลยไง
ฝั่งนี้ดีกว่า บวก 2,000 ตามเวอร์เกอร์รอยตามเวอร์เกอร์รอยบนแวนหรือบนเหลีย
อือฮึ
ตัวนี้เป็นเวอร์เกอร์รอยได้
อืม
ตัวนี้บวก 6,000
เยอะไอ้สัส
แล้วก็ เสือน้อย
เล่นมากี่ฮัลโหลทำอะไรอยู่
วันไปเลย
มาเลยไม่เคยให้กลับเลยหรือว่าอะไร
ส่งได้
แถวหน้าหมื่นนะ
อียะ
ฮัลโหล
27แวนไม่กดที่
27แวนไม่กด
เฮ้ยมันกดตอนจบไปแล้วนี่หว่าไม่ใช่
จะกลับ
ตอนจบนี่หว่าการก่อนละกัน3-2
แล้วโอเคได้เลย
เอ้ยเดี๋ยวนะว่าต้องกดแล้วล่ะ ดูจากสภาพต้องกดแล้วล่ะ
มาเกมเล่นกัน อ่ะได้ตาเดียว
เอาเลยเอาเลย
ตาเดียวนะ พอจะกลับแล้ว
สู
กูเสนอเลยไอ้เกียร์เทคกับง่ายมากมึงอ่านมึงอ่านแล้ว
ตรแล้วโดด บวกไป 1 2เอ้ย1 2 3บวก6,000เสร็จปุ๊บกดเครอต่อเลย
แต่ก็เห็น อะไรนะจัดเลยจัดเลยไม่มึงอ่านไม่มึงอ่านเลย
ช่วยไม่ได้อะต้องไป ไม่มีอะไรให้ทิ้งแล้วต้องทิ้งมันนั่นแหละ ถึงจะชิวถึงชิวน้องจะหนาแต่ ไม่มีอะไรทิ้งก็เท่านั้น
โอเค
อ่ะเปลี่ยนตัว กลับมาเป็นอเล็ก
ปาบ
โจดอีก
มองอะไร
เสร็จปุ๊บโดดวอลเกอร์ลอยจากโซโดดตัวนี้บวก5,000
อ่าฮะ
2 3เมื่อกี้3ตัว6,000 14 20แวนอะ30เนี่ยตกฟอนต์ลูกนึง
เชีย
22 30,000 36กดสกิลว่าโซหนึ่ง ดูดหนึ่งตัว
อือฮึ
อะไรกัน
บวก5,000แล้วก็เทอร์นี้ยังไม่มีการหงายแดมไม่หงายแดมเป็น41
มีความหมุนเลยขอไทย
กาไม่ไหวพลัง หมื่นหมื่น สองสอง
เจอเข้าอ่ะ
แต่ทำที่
12
ใส่มาเฉยก็แบบ
อ๋ออลิตีอ่ะ
อลิตีได้เดียวด้วย
ไอ้ ที่มีแต่ใจแต่ตอนแรกแต่ตอนแรกกู3นะเงี้ยการเหลือหนึ่งเลย
กาดีกว่า
ยิบ
ไอ้เคียมันหายไปไหนไม่รู้ไอ้สัตว์ไอ้เคีย
คนที่บ้านเราไปขาย
22 24พลังเคลอจั่ว
ในร้านเนี่ยมาขายไอ้สัตว์เนี่ย
ฮะ ไปไหนอ่ะ
32 ตีอืมน้อง
ไม่รู้ไอ้เคียแต่ตอนจำได้ว่าเล่นอยู่
อันนี้ตีมันเลยสกิลก่อนบาร์หนึ่งเก็
แล้วอยู่ร้านที่หมู หายไปต่อไปไปต่อไปเงี้ย
บจั่วบวก10,000ผ่านเลย
ไม่ตายไอ้สัส
ไอ้เคียแบบกูงงว่า
จะตายเองแล้ว
โจหนึ่ง
นี่แบบอะไรวะ
ของเล่นครบแล้วด้วย
โดนกำปั้นพิพากษา
มีอะไรไม่รู้สึกว่าจะชนะแต่ชุดต้องสู้
อาจจะไหลตายเลย
1 2 3พลัง5,000
เสือเปี้ยง
ว่าสักผ้าเอาไป
ต้องทิ้งใบหนึ่งโอเคได้คาร์บาสหนึ่ง
มาแล้ว
กลับบ้านไปอาบ
ดูกันตรงนี้แหละจะดูตรงไหนก็ต้องดูกันตรงนี้แหละ
ผ้าไปซัก
3ได้2คี
RPG ก่อนเลยอย่างแรกอะจำได้ฟอนต์30,000ด้วย RPG อะ
มึงบอกใคร
30,000
แถวหน้า 30,000 บวกอีก
อุ้ยอะไร
60,000
มันกูคนเดียวเนี่ย
บวกอีก 30,000บวกอีก 30,000
90,000 90,000
เกมจบเกมนี้มันจบลงแล้ว
อาจจะจบเลย อาจจะจบเลยนั่นเนี่ย
power ไอ้สัส
โคตรแรง
ไม่ใช่เกมนี่หว่า
90,000 98,000บวกอีก3,000เป็นแสนกับอีก1,000ตีแวน
ตายเอาพลังมันจั่ว ยังไม่พอ แค่นี้ไม่พอ
198,000บวก7,000 100,000กับอีก5,000
เริ่มต้นที่หนึ่ง
พลังแวนทิ้งไม่ได้ด้วย
เริ่มต้นที่หนึ่ง
จะตายเพราะตอนนี้ตายเพราะอะไรแบบนี้
ตีเขาต้องพันหนึ่ง
จะตายเพราะอะไรแบบนี้เลย
ลุกขึ้นมา
ที
ตีมา
แล้ว100,000แล้วนะ100,000
100,000กับอีก1,000
ไอดี32 52 7 9
แบงค์ย่อยเหรอ แบงค์ย่อย
หมดตัว ก็หมดตัว101,000ไอ้นี่32 52 67 77 87 97 102,000
อู้ยผ่านเทิร์น
120,000 สองทิกช่วย
ไอ้เหี้ย
ไม่ตกพลิกนะ
ตกทิกช่วยชีวิต
แม่งช็อตเด็ดตลอดแต่ปิดไม่ได้ตลอดเลยว่ะวันนี้
มีเด็ดเยอะนะมันเนี่ย
เกือบไป
เด็ดเด็ดเยอะเลยนะแต่แม่งปิดไม่ได้สักตาเลยว่ะ
เกือบไป
วันนี้คงไม่ใช่วันของกู
อ่ะกลับมาเคลียร์รอแล้ว ตีข้าง
เอาเลยเอาที่สบายใจอ่ะ เกือบชนะแล้วเชียวอีกนิดนึง
จั่วทิ้งมือ
จั่ว
แม่งได้2ทีเกมไม่งั้นชนะแล้วเนี่ย
ใช่สองทิกช่วยชีวิต เปิดห้า
นี่
ที่หนึ่ง ไม่
เชื่อเด็กเฮียอะไรวะฝาใจที่ผาย
อ่ะได้กี่สามได้คอ
รู้สึกดี
เกือบหัวใจ
รู้สึกดีสัสๆรู้สึกดีสัสๆ
คนโดนหัวใจจะวาย คนโดนหัวใจจะวาย
นี่ละ
มันคืออะไรวะ
อันนี้
เกต
ไปกี่พันวะ2 4
ได้การทำอะไรวะ
แต่การถึงมันบอกให้เอา
6 8บวก 8,000
มาแปะเฉย
งั้นคนนี้บวก10,000
แล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้ตายปุ๊บมันจะได้ตรงไหน
มาเลย
ยอมไอ้สัส
มันการในกองใช่ไหม
12เอง
มือไม่พอการไอ้เหี้ย
มันการในกองใช่ไหม
มี
การได้ 3เวฟ
แล้ว อันนี้คือแปลเขตแล้วพอจะเธอทำอะไร
อ่ะ คีแวนพลัง
ก็ไม่มีอะไรแปะ
หลังแล้วกัน
มันคืออะไรวะ
มันคือเกียร์
เกตแล้วทำอะไร
เกียร์คือเกียร์
มือไม่พอการไว้
แล้วทำอะไรกูรู้เลย
เอาไว้ติด
ติดทำอะไร
นี่เกือบแล้ว
เกียร์มันเอาไว้ติดเฉยๆอะ
แล้วอะไรต่อ
เฮ้ยแพ้หมดแต่ทำไมไม่รู้สึกว่าแพ้เลยวะเฮียวันนี้
มันคออะไรบางอย่างใช่ไหม
ไม่แค่ติด